สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟอร์ดช้างนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขาย ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่สาขาพระประแดงนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะพามาดูอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีของ ฟอร์ด เช่นเคยนะคะ แต่ก่อนจะไปดูกันนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ ช่อง ฟอร์ด ช้างนุ้ย Channel ด้วยนะคะ มาดูพร้อมกันเลยค่ะว่าเป็นรุ่นไหนค่ะ ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นกระบะสี่ประตูยกสูงนะคะ รุ่น XLT นะคะ รุ่นนี้จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ ส่วนแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ สำหรับคันที่นุ้ยจะพามาดูนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาดูในส่วนของชุดแต่งเลยค่ะ ว่านุ้ยแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ ตัวนี้จะเน้นแต่งเดิมๆนะคะ ไม่ได้แปลงหน้าหรือว่าอะไรนะคะ เปลี่ยนแค่ตัวกระจังหน้านะคะ ลูกค้า request มาว่าอยากได้กระจังหน้าแบบ Raptor นะคะ ลูกค้าคันนี้เน้นเป็นสีดำล้วนนะคะ ตัวหนังสือ ฟอร์ด นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดไม่ชอบนะคะ อยากได้เป็นสีอื่นแจ้งนุ้ยมาได้เลย พร้อมไฟสิวตัวนี้นะคะ สามดวง ในส่วนของไฟสิวนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งนุ้ยได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีขาวหรือว่าอยากได้เป็นสีเหลืองนะคะ แจ้งมาได้เลย แล้วก็ตัวครอบไฟหน้านะคะนุ้ยครอบไฟหน้าให้ลูกค้าด้วยนะคะ ไฟหน้าตัวนี้นะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นระบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ มาจากโรงงานเลยเช่นกันค่ะ มาที่ด้านบนกันบ้างค่ะ ทุกคันนะเอ่อโอเค ด้านบนค่ะตัวนี้นะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ เป็นสกู๊ปขนาดใหญ่นะคะ เต็มฝากระโปรง สัญลักษณ์ของสกู๊ปรุ่นนี้ก็คือจะมีรูปสัตว์อยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นรูปม้า รูปแรด แล้วก็รูปกระทิงนะคะ ตรงนี้ลูกค้าแจ้งนุ้ยได้ค่ะว่าอยากได้เป็นสีอะไรหรือสีเดียวกับตัวรถนะคะ แจ้งมาได้เลย มาที่ด้านข้างกันบ้างค่ะ สำหรับคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้เป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กังวลว่าใช้งานไปคิ้วล้อตัวนี้จะหลุดไหมไม่ต้องกลัวหลุดนะคะ เพราะว่าเราได้ยึดเจาะกับตัวรถที่ด้านล่างแล้วนะคะ มาที่แม็กยางกันบ้างค่ะ สำหรับแม็กยางนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กออฟโรดนะคะ ขนาด สิบหก นิ้วนะคะ มาพร้อมยางมอนเตอร์นะคะ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ เป็นแม็กลายดอกไม้ มาที่ตัวครอบแก้มตรงนี้บ้างค่ะ เดิมๆตัวนี้นะคะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะ แต่นุ้ยได้ครอบเอ่อเป็นสีดำด้านให้กับลูกค้านะคะ คันนี้ลูกค้าเน้นคุมโทนเป็นสีดำล้วนเลย มาพร้อมเบ้ารองมือเปิดนะคะ สีดำเช่นกันค่ะ คิ้วกันศาสตร์ติดให้ทั้งหมดสี่ชิ้นเลย ในส่วนของเราหลังคาตัวนี้นะคะ เราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะคะ เราจะแปะด้วยกาว สาม เอ็ม แล้วก็ยึดด้วยซิลิโคนเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ลูกค้าขึ้นไปโหนนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าอยากได้เป็นตัว sport bar นะคะ ก็คือจะเป็นแนวแนวของ Wildtrak นะคะ sport bar ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำล้วนนะคะ ทั้งชิ้นเลย ดูดุมาก แล้วมาในส่วนไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายตัวนี้นี่ครอบให้ลูกค้าด้วยนะคะ ครอบไฟท้าย แล้วมาที่ประตูหลังนะคะ ประตูหลังตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแบบติดแบบกาบท้ายนะคะ ตัวหนังสือ ฟ โอ อาร์ ดี ตรงนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ เลือกสีได้เช่นกัน แต่ลูกค้าอยากได้เป็นสีดำล้วนนะคะ คันนี้ดูหล่อเลยเท่ๆเลย สำหรับกันชนท้ายตัวนี้นะคะ เป็นกันชนท้ายเดิมๆนะคะ ที่มาจากโรงงานนะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยนะคะ ทั้งหมดสี่จุดนะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับชุดแต่งคันนี้นะคะ เน้นแต่งไม่เยอะนะคะ เดิมๆแต่ดูดุนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากสอบถามโปรโมชั่นนะคะ หรือชุดแต่งนะคะ สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก สอง หก เก้า เก้า สอง นะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะทิ้งเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ในคลิปด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ